Cruyff. Ball going through. Chance! Through here. I think you need to be a good player to be out there right now. Oh, he's brought him down, and it is a penalty. This is exactly the approach they have to take now, Peter. Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim? Spot on, Peter. So!
โอเคครับกับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่อง NICIBELL channel นะครับวันนี้ก็จะมาจัดฟูลทีมไอคอนบาซ่าลุยแรงนะครับผม มาครับมากับแผน 4-2-4 นะครับผมแผนของ ตัวนี้นะครับผม 4-2-4 นะครับไม่ทราบว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับผม จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับจะปรับไม่ได้นะครับผม ที่แรกผมจะเล่นเป็นแผนนี้นะครับผม แผนหน้า2ครับผม แผนหน้า2ตัวนี้ครับผมมี AMF 3ตัวครับผม แต่ผมว่า อยากให้เนมาเล่นปีกซ้ายธรรมชาติดีกว่าครับกับโยนครับนะครับตำแหน่ง SS นะครับผม ผมก็จะ ใช้เป็นแผนนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อจะบูต โยฮันครับกับเนมานะครับผมให้เล่นตำแหน่งธรรมชาติเลยครับผม นี่ครับ เปิดได้ไอคอนเอโตมาเมื่อวานนะครับผม นี่ครับผมยังขาดดีโก้นะครับผมตัวเดียวครับผม นี่ครับ แบ็กซ้ายผมยังไม่มีนะครับจอห์นนี่อัลบ้านะครับผม ผมเอาเดวี่มาลงแทนนะครับผม นี่ครับสวยไหมครับผม มาครับเดี๋ยวมาลุยแรงกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับผม โอเคครับมาที่หน้าจับคู่กันเลยนะครับผม แรงผมก็อยู่ 1,360 นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมาครับเจอแรงเท่าไหร่ครับผมอัปเดตแล้วครับผม เจอแรง 1,400 โอ้โห ไหวไหมเนี่ย มาครับไม่กลัวครับผม 1,400 ก็ 1,400 ครับผม ได้เอโตมาครับ ผมเดี๋ยวผมจะ น่าจะลองแผนหน้า2คู่โรมาริโอน่าจะสุดครับเอโต้ครับผมโอ้โหแผนหน้า2ครับผม 4-3-1-2 ครับเอ็มบัปเป้คู่ฟอรันครับผม สุดจัดครับ มาครับสู้ตายครับผม ไม่กลัว
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
มาครับ เปิด ได้เมื่อวานแล้วครับผม
These are indeed conditions for the beautiful game.
จับทีมลงเลยครับ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
บอลอยู่ที่เอโต้ครับผมมาที่ปูโย
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
โยน ความเร็วโอ้โหไม่วิ่งครับผม เอโต้ บอลอยู่ที่เนย์มาร์ครับมาที่อินเนสตาเนสตามาที่โยนครับ
added to a really jovial, happy mood in the stands,
ฉีกออกขวามาที่เมส
helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
ซี่ เมสซี่คืนมาที่เดสครับผม
Shirt sleeve or very much the dress code.
เดสจะแทงให้เมสซี่ไม่ ได้ครับผม วีล่าครับ โยนครับโยนครับ แทงให้เอ็มบัปเป้ไม่ได้ครับเด
This, one of the great amphitheatres of the game.
วี่ได้
You are welcome to it
ปูโยครับผม มาที่ เป๊ปปูล่า
and indeed to one of the grandest fixtures.
โยนครับเด วี่แทง
Just joining us, we are already underway.
เข้าในไปเลยครับผมล้ำหน้าครับเอโต้โอ้โห
Well, it's an honour to be able to sit here and watch a man the beautiful game owes so much to, Peter,
กำลัง จะวิ่งเลยครับผม เห็นเขาว่าหาช่องดีครับผมเอโต้
Johan Cruyff. He has such a great influence on the world game,
แต่ยิงไม่ ตรงกรอบนะครับเห็นเขาว่ายิงไม่ตรง กรอบนะครับผม
never mind just this team.
เอโต้
Truly unique in so many regards.
นี่ ครับ อินเนต้าครับผม
A hero.
เดสคือมาที่ผู้รักษาประตูครับปูโยครับผม อินเนสตา เนต้ามาที่เป๊ปโกเรล่าครับผมเมสซี่ ตัดเข้าในมาที่
Iniesta.
อินเนต้าครับผมโยนครับทำชิ่ง โยน ครับเอโต้ครับผมอินเนต้าจะปั่นไม่ได้ครับผม
And here's Eto'o. Iniesta.
มาครับเป๊ปครับเมสซี่
Guardiola. And here's Messi.
ตัดเข้าในมาที่ เอโต้อย่าให้อินเนต้าไม่ได้ครับผม โดนสวนกลับแล้วครับโอ้โหแทง
Ball through needs to be good here.
โอ้โหหลังหลุดหลังไปไหนหมดครับ หลังไปไหนหมดเอ็มปาเป้
Going through.
ตัดเข้าให้ฟอรันยิงโอ้โห
Chance! Goal! Manchester United!
โดนนำเลยครับผม หลังโล่งเลยครับแผนนี้
Manchester United take the lead.
ครับเพราะว่า กองกลางมันดันขึ้นสูงนะครับผม
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
มา ครับ เริ่มเกมใหม่ครับ ผม
Poor defending or not, that was a clinical finish.
1-0แล้วครับ
Both the movement and the execution were top drawer.
เอาอีกแล้วครับเอาอีก แล้ว เตรียมสวนกลับครับผม
Manchester United take the lead, 1-0.
โยน ครับโยนครับมา เอาฟอรันไม่ได้ครับผม
Well, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ยังไงครับตรงนี้วีเอล่า
That's what he's paid to do.
ครับ มาที่ฮอสโคยิงไกลโอ้โหไม่ได้ครับเป๊ป
And a shot! And the counter is on.
โยนครับ แทงมาที่เนมามาที่เอโต้
Now it's Eto'o.
เอโต้ให้เนมามาเนมาคืนมาที่เอโต้
Eto'o.
ให้โยนครับจะแทงให้เมสซี่โอ้โหโดนปูโยตัด
Cruyff in with the challenge. Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances.
ไปครับผม จัดคืนครับ ผมปูโย
It was probably goal-saving.
เนมาครับผม เอโต้จะทำชิงเนมาไม่ได้ครับผม
Eto'o.
ยังหาจังหวะยิงไม่ได้ครับ เดวี่ครับ
Davis goes on a charge down the left.
เดวี่ตัดเข้าในมาที่ วีล่าครับผม โยนครับเอาอีกแล้วครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ยิงติดเซฟครับผมโอ้โหเดวี่ทันไหมโอเคครับทันครับผมปูโยสาดยาวขึ้นไปแล้วครับผม
Mbappe! Oh, shooting chance! Forward it goes. Gets it out.
เอโต้อยู่ไหนเอโต้ไม่เห็นบอลเลยครับผม แหลง1,400ครับผมยากครับยาก ตึงจัดครับผม เอโต้มาที่เมสซี่เมสซี่ได้ไหมจังหวะนี้ เนม่า โยนครับตัดให้เน ม่าจังหวะนี้หักออกขวายิงโอ้โห
One through here.
ดึงเข้าครับผม
Well, listen, the writing was on the wall.
สวยจัด ครับ
It looked like this was going to happen.
ปีกซ้าย ทำงานแล้วครับผม
It has.
เนย์มาร์ครับผม
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
มา ครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
เวล่าครับผมฮอสโค
I thought it was a stunning, stunning break.
จังหวะนี้ได้ไหมโอ้โหเมอร์ครับเมอร์โอ โยสวย
That has certainly made things interesting.
อินเนต้าครับผม โยฮันครับ
Yeah, for me, both sides are strong and well-matched.
แทงให้เอโต้เลยครับผม
I think you need to be a good player to be out there right now.
ไม่ทัน ครับ เอามาคืน ครับผม จังหวะนี้เนย์มาร์แทงให้เอโต้เอโต้หลุดไปแล้วครับโอ้โห
Eto'o!
โดนเสียบครับ
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
ผมโอ้โห กำลังจะง้างยิงเลยครับผม
So a big, big chance now from 12 yards.
เอโต้โอ้โหหาช่องดีมากครับ
So having trailed, this to go ahead.
มาครับจุดโทษเลยครับจังหวะนี้ ขอยิงโอ้โหเอโต้เจ็บ ขอยิงออกซ้ายแล้วกันครับผม เข้าไหม สวยงามครับผม
And they've turned it round.
เนย์มาครับผม พุ่งปิดทางครับผม นี่
He was just never going to miss.
เนย์มาครับ 1,400 ก็ 1,400ครับผม
Well, the keeper probably felt he could read that, but he's guessed completely wrong.
2-1 แล้วครับ ผมใกล้จะหมดเวลาแล้วครับผม
It's gone to the other side.
โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วครับผม
First half to a close.
ได้ประตูตอน
What a comeback. Certainly I didn't see that coming,
ท้ายครึ่งแรกเลยครับผม
nor I think did many in this crowd.
นี่ครับ
So we reach the halfway point.
มาครับ มาเริ่มครึ่งหลังกัน
Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that.
ต่อเลยนะครับผม เกมนี้คือเกมบุกสุดมันเลยครับแผนนี้ครับ
Frantic, frenzied. It was unmissable and it was irresistible.
เห็นก็ซื้อไว้นะครับแผนนี้ครับผม
Forget about the analysis on this one, just
เอ็ม บัปเป้แทงมาที่ฟอร์ลันครับผม ยัง ไงลูกนี้
Very little in it.
โอ้โหเป๊ป
The score at half-time is 2 goals to 1.
ไม่ได้ ครับผม กูโยมาที่เดวี่ครับผม
Ready up and running for the second half.
เอามาที่วีล่าครับผมฮอสโค
Scholes.
ติดโอ้โหฟาวไม่ฟาวครับผม ผมจะเข้าบอลเร็วเลยครับผม
Davis.
เปิด
Shot a goal!
ลูกนี้โอ้โห
Oh, that's a terrific save from the keeper.
นี่
Cruyff
เซฟครับผม
sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ฝากกด ไลค์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับจังหวะนี้เปิดมุมเข้าไป โมงเข้าไปแล้วครับผม2 ประตูต่อ
Towering header! And in it goes!
2 โอ้โห
And it's another really good show of character.
ตึงจัดครับเกมนี้ครับผม
I love the spirit and togetherness they muster.
ฟูไอคอนบา ซ่าครับผมเป๊ปครับผมอินเนสตามาที่เอโต้เอโต้มาคืนมาที่
Never know when they're beaten. A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
อินเนสตาอินเนสตาแทงให้ เนมา ไม่ทันครับผม
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong,
ปีเตอร์เช็คครับผม มาที่ปูโย ปูโยตัดเข้าในมาที่ล็อบสัน
then you'll struggle. But that was beautifully met, it really was.
วีล่าครับผม ฟอร์ลัน
This is quite a battle.
เดวี่ ล็อบสันวิ่งแล้วครับ
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show.
ผมไม่ทันครับผมโอเคได้ครับ ผม เป๊ปครับ ผมตัดเข้ากลางมาที่อินเนส ตาอินเนสตาโอ้โหส่งบอลไม่ดีครับผม
It could go either way.
โยนครับแทงอีกแล้วครับผมจังหวะนี้สวนกลับโอ้โหโรเบอร์สันยิงครับผม
And the shot!
โอ้โหโยนครับอีกแล้วครับผมโอเคครับผมตัด มาครับ เนมา
And it's Neymar.
เนมาเนมา speed ไป speed คืนเอโต้เอโต้คืนมาที่เนมาไม่ได้ครับผมเอโต้ส่งสั้น
Eto'o. Questions were asked.
ไม่ดีครับผม
He's given the answers.
ปีเตอร์เช็คครับผมเอาจังหวะนี้กดดันเองครับผม
Tries a shot!
อินโอ้โห
Oh, taken with style!
โยฮัน ครับครับผม ปีเตอร์เช็ค กดดันเองครับผม
And they've got their lead back. Checked it well the first time.
3-2 แล้วครับผม
Nothing he could do about the follow-up.
สุดจัดครับผม
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
คือโยนครับจะเป็นตำแหน่ง SS นะครับ
And we've just witnessed a player who was rewarded for his willingness
จะเป็น ตำแหน่ง กอง หน้าตัวต่ำนะครับ จะอยู่สูง กว่า
to take a risk.
เอโต้นะครับ ผม
As cunning as it comes.
ไม่ให้อยู่สูงกว่าเอโต้ดิสำรองมันจะ สำรองแทนที่เอโต้นะครับ
Well, this is what we've been waiting for.
ถ้าเอโต้หลุดตำแหน่งไปนะครับ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
ผม นี่ครับ จังหวะนี้โอ้ โหสวยครับ ครับดีวี เดสครับผม
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
เอฟ มาที่ เมสซี่ครับผมเมสซี่มาที่โยฮัน ครับโยนครับแทงนะ
And hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
ครับเอา ครับผมครับผมเบค เคนบาวเออร์ครับผมเอโต้ยิงโอ้โห
Spot on, Peter. Eto'o!
4-2 ครับผมโอ้โห
It's in! And there's the goal they've been looking for.
เมื่อกี้เบค เคนบาวเออร์หยุดเลยครับผมเจอ
Just so calm under pressure.
ลูกหาช่องของเอโต้แล้วครับผมโยนครับแทงครับผมเมื่อกี้ครับ
Eto'o demonstrated great strength there.
ผม
He really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
กดหยุดครับ ผมเปลี่ยนตัวครับผม
And I think it's just top, top play.
เอา ชาบี้มาแทนอินเนสตาครับผม เอาเดียโก้มาราโดน่าครับผมแทนโยนครับนี่ตำแหน่ง SS เหมือนกันเลยครับผม ลงตำแหน่งเป๊ะครับผม ผมขาดแค่แบ็กซ้ายนะครับจอห์นนี่อัลบ้าครับ ผมไม่งั้น
Have got changes here.
สวยเลยครับผมกับ
No signs of that.
ไอคอนดีโก้ครับผม
So the lead now is 2.
อ้าวโยนยาวแล้วครับผม เนมามาเนมา
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
สวยครับเนมามา ที่ชาบี้ ชาบี้มา ที่เดียโก้
There could be more on the way.
มาราโดน่าแทงให้เดวี่ครับผม
Now it's Eto'o.
เมสซี่ครับผม เป๊ป มาราโดน่า
Xavi.
ชาบี้ครับผม
Puyol.
ค่อยๆต่อบอลนะครับมาที่เดวี่นี่ครับค
Neymar provides an outlet.
องคืนแล้วก็ตัดให้เนมาครับผม เปิดมงมีแต่คนไม่ สูงครับผม
Vieira can get it clear. Has a hit!
โดนโอ้โห มาราโดน่า
Relief, it just needed better contact.
ทำ ยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับ
Well, that's why we all say
ผม นี่ครับ 4-2 แล้วครับแรง1,400ครับนาทีที่83แล้วครับผมปูโยครับผม
indecision is about.
เดวี่
Davis.
มา
Hoists it forward.
นี่ครับเดสครับผมมาที่ชาบี้
He acknowledges that he should have come up with something better there.
เป๊ป เอโต้
Yeah, the idea was right.
มาราโด น่าครับผมแทงเลยครับผม
The delivery wasn't.
จังหวะนี้เอโต้ทำหาช่องดีอยู่
They can revisit that later on.
แล้วโอ้โหฟาวใครฟาวเอาผมได้
Eto'o is fouled.
ฟาวครับผม
Well, it was deliberate, it was cynical, and
คือตัด มาเนมาแทงให้
you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
เอโต้ครับผม หาช่องดีมากครับเอโต้ครับผม
Well, the goalkeeper needs to have everything to his liking, and he's barking out the orders now.
เอาเมสซี่ยิงดี กว่าครับผม เท้าซ้ายนะครับผม
Messi with a real chance here.
มา เฮ้ยเข้าไหมลูกนี้
Messi!
โอ้โห
Crossbar comes to the rescue.
ชนเสาครับผมโอ้โห
Oh, lots On that one, but he couldn't find the target.
ปัด สูงเกินไปครับผมมาครับบูโยครับผม
Vieira.
มาที่วิเอร่า ล็อบสัน ต่อมาด้วยเดวี่ครับผม
4 extra minutes added on.
ยังไงครับดักไว้หมดเขาแล้วครับผม
He's made sure that that won't get through.
เป๊ปโกเลียล่าครับผมมาที่ชาบี้
Guardiola.
ต่อด้วยเนย์มาร์ครับผมแทงเข้ามา
Neymar. It's Maradona.
ดิโอโก้บาราน่าแทงอีกแล้วครับผมเก็บได้ครับผม มาครับเดวี่ครับใกล้หมดเวลาแล้วครับผมโอ้โห
Davis created. And that is it. The referee has seen enough.
โอเคครับ หมดเวลาไปแล้วครับผม
What a match, what a comeback.
4-2ครับ ผม ชนะแรง 1,400 ครับผม
That is how to respond to adversity.
โอไอคอนบาซ่าครับผม
Truly deserving winners. What are your thoughts on today's game then, Jim?
มาครับผม
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
สวยจัด ครับ เดี๋ยวมาดู ใครได้ MVP โยน ครับแล้วได้ MVP ไปครับ ผม 7.5 ครับผม
For me, they were persistent and ruthless.
เอโต้
That's it for today. Thank you, Jim, and goodbye.
7.0 นะ ครับผม นี่ครับเอโต้ครับผมยิงไปลูกนึงนะครับผมลูกแทงหลุดนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไปแล้วครับผม